Hello, my name is ชเนรินทร์ แสงหล้า
Hello, my name is ศิรพร สักลอ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายชเนรินทร์ แสงหล้า
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศิรพร สักลอ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงการ ชุดสาธิตการนำเทคโนโลยี IoT สู่เกษตรทฤษฎีใหม่ผ่านแอปพลิเคชัน หรือ
Demonstration Kit to bring IoT Technology to New Agricultural The Poly Trunk Bring Application
ในปัจจุบันเทคโนโลยี IoT เริ่มเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคนเรามากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการดำเนินความสะดวกภายในบ้าน หรือในที่ทำงาน หรือระหว่างการเดินทาง เทคโนโลยีจะเข้ามาช่วยอำนวยความสะดวก ลดขั้นตอนการทำงาน และทำให้ชีวิตง่ายขึ้น ในปัจจุบันการเกษตรมีราคาที่ลดลง และมีต้นทุนที่สูงขึ้น ทำให้เกษตรกรมีหนี้สินในครัวเรือนมากขึ้น และไม่มีเวลาดูแล ทำให้ผู้สนใจในการทำการเกษตรน้อยลง ดังนั้นการนำเทคโนโลยีเข้ามามีส่วนช่วยในการทำการเกษตรในชีวิตประจำวัน จึงเป็นเรื่องที่ใกล้ตัว เพราะทำให้เราได้ประหยัดเวลา และเพิ่มความสะดวกสบาย วัตถุประสงค์ของการทำโครงการ 1. เพื่อเป็นสื่อในการจัดการเรียนการสอน 2. เพื่อนำไปเผยแพร่และประยุกต์ใช้ในแปลงเกษตรทฤษฎีใหม่ให้กับชุมชน
ขั้นตอนการดำเนินงานนะครับ เรากดเข้าที่ Arduino ใส่โค้ด ใส่ชื่อ Wi-Fi ใส่รหัส Wi-Fi ใส่ตัวรหัสที่ได้มาจากอีเมล จากนั้นเสียบสาย ต่อเข้ากับบอร์ด แล้วกดรัน เปิดโทรศัพท์มือถือ ปล่อย Wi-Fi รอการเชื่อมต่อ เชื่อมต่อขึ้นมาแล้ว เราจะต่อถ่าน 9 โวลต์เข้ากับตัวนี้ เปิดโปรแกรม Blynk เซตและตั้งค่าสวิตช์ เริ่มการทำงานได้ เราจะตั้งค่าสวิตช์ที่ 1 ควบคุมไฟตรงนี้ ตั้งค่าสวิตช์ที่ 2 ให้ควบคุมไฟตรงนี้ และตั้งค่าสวิตช์ที่ 3 ให้ควบคุมมอเตอร์ และมีเซ็นเซอร์ตรวจจับอุณหภูมิสั่งรดน้ำเมื่อเวลา อุณหภูมิความชื้นลดน้อยลง โดยการทำงานของแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เมื่อได้รับพลังงานแสงอาทิตย์ จะแปลงมาเป็นพลังงานไฟฟ้า โดยเราจะต่อเข้าบอร์ด สวิตช์การควบคุมสีเขียว ก็คือการควบคุมเปิดปิดของมอเตอร์ กังหันน้ำและ กังหันลม
จากการประเมินโดยผู้เชี่ยวชาญให้ประสิทธิภาพการออกแบบดังนี้ โดยรวมสื่อมีประโยชน์ในระดับใดมากที่สุดเฉลี่ยเท่ากับ 4.6 ผลการประเมินอยู่ในระดับดี รองลงมาคือสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในแปลงเกษตรจริงได้ เฉลี่ยเท่ากับ 4.2 ผลการประเมินอยู่ในระดับดี และลำดับต่อมาคือ สามารถนำไปเผยแพร่ให้เกษตรกรได้จริง เฉลี่ยเท่ากับ 4.1 ผลการประเมินอยู่ในระดับดี และน้อยที่สุดคือความซับซ้อนของกลไก เฉลี่ยเท่ากับ 3.2 ผลการประเมินอยู่ในระดับปานกลาง สรุปผลการประเมินประสิทธิภาพของโครงการชุดสาธิตการนำเทคโนโลยี IoT สู่เกษตรทฤษฎีใหม่ผ่านแอปพลิเคชัน ในภาพรวมด้านการออกแบบ ค่าเฉลี่ยเท่ากับ 4.01 ผลการประเมินอยู่ในระดับดี
พวกเราขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ